สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูป๊อปค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูป๊อปก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ หน่วยกลางวันกลางคืน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กลางวันจะสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ กลางคืนจะมืดมองไม่เห็นสิ่งอื่นๆ บนท้องฟ้าจะมีดาวและดวงจันทร์
ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและความร้อนแก่โลก ลักษณะของดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีลักษณะกลม ผิวขรุขระ มีแสงนวล บางครั้งมีลักษณะเป็นเสี้ยว ดวงจันทร์ได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน กลางวันโลกสว่างและอบอุ่น เด็กๆจะไปโรงเรียนและเล่นเกมกลางแจ้งกับเพื่อนๆ กลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์ โลกจะมืดและเย็นกว่าเวลากลางวัน เด็กๆจะนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวัน เช่น ม้า ไก่ แมว สุนัข หมู กระต่าย ช้าง เด็กๆเคยเห็นสัตว์เหล่านี้กันไหมคะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน เช่น ค้างคาว นกฮูก หมาป่า งู กบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันเยอะเลยใช่ไหมคะ ไหนจำได้ไหมว่าเด็กๆเรียนรู้อะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ ความแตกต่างของกลางวันและกลางคืน และยังมีอะไรอีกคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ใช่ไหมคะ เอ๊ะและยังมีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันและสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากค่ะ คุณครูป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ